จีนแสดงให้โลกเห็นว่าฮ่องกงไม่จำเป็นต้องเสรีแบบตะวันตกก็ยังเป็นศูนย์กลางการเงินโลกได้ ลองนึกภาพดูสิครับคุณอาจคิดว่าเมืองใหญ่ๆแบบฮ่องกงต้องมีเสรีภาพทางการเมืองเต็มรูปแบบเพื่อรักษาความเป็นศูนย์กลางโลกแต่จีนกำลังพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณคิดผิดฮ่องกงกำลังพลิกโฉมตัวเองใหม่โดยหันไปสร้างพันธมิตรทางเศรษฐกิจกับตะวันออกกลางเพื่อลดการพึ่งพาตะวันตกและยังคงเป็นแหล่งเงินทุนระดับโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ที่นี่แหละคือจุดที่เรื่องเริ่มน่าสนใจและมีข้อโต้เถียงจีนกำลังบอกกับโลกว่าค่านิยมประชาธิปไตยแบบตะวันตกไม่ใช่เงื่อนไขเดียวที่ทำให้เมืองใดเมืองหนึ่งเจริญรุ่งเรืองได้แล้วมันจะเป็นเช่นนั้นจริงหรือ บางคนเห็นด้วยบางคนเถียงแต่มาดูรายละเอียดกันก่อนครับ ล่าสุดฮ่องกงกำลังปรับทิศทางการพัฒนาเชิงกลยุทธ์ของตัวเอง โดยเน้นการสร้างความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจที่แน่นแฟ้นกับภูมิภาคตะวันออกกลางเพื่อลดการพึ่งพาประเทศตะวันตกอย่างเห็นได้ชัดนี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแต่เป็นการพลิกทิศทางที่เกิดขึ้นท่ามกลางความวิตกกังวลจากประเทศตะวันตกต่างๆซึ่งกังวลว่ากฎหมายความมั่นคงใหม่ของจีนอาจกระทบต่อสถานะของฮ่องกงในฐานะศูนย์กลางการเงินระดับโลก ในขณะเดียวกันผู้บริหารระดับสูงของฮ่องกงเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าตัวเมืองสามารถพัฒนาและเติบโตได้อย่างงดงามในฐานะเมืองระดับโลกโดยไม่จำเป็นต้องยึดติดกับหลักการประชาธิปไตยแบบตะวันตกเสมอไปเพื่อดึงดูดการลงทุนใหม่ๆฮ่องกงจึงได้ส่งเสริมนโยบายที่เป็นมิตรกับชาวมุสลิมและจัดตั้งองค์กรสำหรับการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างประเทศตามแนวทางของจีนซึ่งเน้นความกลมเกลียวและการเจรจาเพื่อหาทางออกร่วม ลองมาดูตัวอย่างที่น่าสนใจกันครับหลังจากอยู่มานานกว่า หนึ่งร้อยสิบ ปีมัสยิดจาเมียแห่งเล็กๆในฮ่องกงก็รอดพ้นจากการถูกทำลายโดยผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ได้อย่างหวุดหวิดในปี สองพันยี่สิบสอง มัสยิดแห่งนี้ได้รับการประกาศให้เป็นโบราณสถานทางประวัติศาสตร์อย่างเป็นทางการและสาเหตุสำคัญที่ช่วยให้มันอยู่รอดมาได้น่าจะมาจากปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์มากกว่าความสวยงามของสถาปัตยกรรมเอง มัสยิดสีเขียวอ่อนหลังนี้ดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์เก่าๆด้วยส่วนโค้งปลายแหลมและยอดมินาเรตขนาดเล็กรวมถึงร่มเงาจากต้นไทรใหญ่แม้จะถูกอาคารสูงใหญ่รายล้อมแต่บรรยากาศภายในยังคงสงบเงียบราวกับหมู่บ้านเล็กๆมัสยิดแห่งแรกนี้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เพื่อรองรับพ่อค้าและทหารจากอินเดียในช่วงที่ฮ่องกงเพิ่งกลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษ แต่ในเมืองที่เต็มไปด้วยการรื้อถอนและก่อสร้างใหม่ตลอดเวลาอาคารใดๆก็แทบไม่รอดจากการทุบทิ้งเพียงเพราะความงามอย่างเดียวผู้ที่มาเยือนมัสยิดบอกว่าในขณะนี้รัฐบาลกำลังผลักดันให้ฮ่องกงเป็นเมืองที่เป็นมิตรกับชาวมุสลิมตั้งแต่การส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบฮาลาลไปจนถึงการสนับสนุนร้านอาหารที่เหมาะสำหรับชาวอิสลาม ภาพของมัสยิดจาเมียในฮ่องกงสะท้อนให้เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้อย่างชัดเจน ซับซาลีข่านผู้สูงวัยที่มีพ่อเป็นชาวปากีสถานและแม่เป็นชาวจีนซึ่งอาศัยอยู่ใกล้มัสยิดมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีแสดงความเห็นว่าตะวันออกกลางคือแหล่งเงินทุนในมุมมองของเขาการหาตลาดใหม่เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลมากในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กำลังดำเนินสงครามภาษีและชาวตะวันตกยังคงปล่อยข่าวลือว่ากฎหมายคอมมอนลอของฮ่องกงกำลังจะพังทลาย และนี่แหละคือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปหากคุณเดินลงเนินไปไม่ไกลในย่านศูนย์กลางธุรกิจของฮ่องกงนักการทูตจากตะวันตกกลับมองสถานการณ์ในแง่ร้ายกว่านั้นในรายงานล่าสุดจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเกี่ยวกับสภาพการลงทุนในฮ่องกงได้ระบุว่ากฎหมายความมั่นคงที่ประกาศใช้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แรงกดดันจากปักกิ่งสร้างความวิตกในหมู่นักลงทุนเพราะมีคำนิยามที่กว้างและคลุมเครือมากเกินไปสำหรับคำต่างๆเช่นจารกรรมความลับของรัฐและการแทรกแซงจากต่างชาติ ในทำนองเดียวกันสหภาพยุโรปก็แสดงความกังวลต่อความสามารถของฮ่องกงในการรักษาความน่าดึงดูดในระยะยาวในฐานะศูนย์กลางธุรกิจระหว่างประเทศโดยเฉพาะหลังจากที่มีนักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยและนักข่าวหลายสิบคนถูกจับกุมและบางคนถึงกับถูกจำคุกเพราะทำอะไรเล็กน้อยเช่นสวมเสื้อยืดที่มีข้อความประท้วง การเน้นเรื่องธุรกิจในที่นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะฮ่องกงพยายามรักษาบทบาทของตัวเองในฐานะประตูสู่ตลาดเสรีของจีนแผ่นดินใหญ่และยังคงเป็นศูนย์กลางทางการเงินอันดับสามของโลกฝ่ายตะวันตกมองว่าฮ่องกงมีทางเลือกเพียงสองทางเท่านั้นเมืองนี้จะรักษาสถานะเอเชีย เอส World City ได้ก็ต่อเมื่อยังคงรักษาสิทธิพื้นฐานและหลักนิติธรรมที่มีมาตั้งแต่สิ้นสุดการปกครองของอังกฤษในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งจีนเองก็เคยให้คำมั่นว่าจะคงไว้ภายใต้หลักหนึ่งประเทศสองระบบแต่หากละทิ้งสิ่งเหล่านี้ฮ่องกงก็เสี่ยงที่จะกลายเป็นเพียงเมือง หนึ่งของจีนแผ่นดินใหญ่และสูญเสียเอกลักษณ์เฉพาะตัวไป ตลอดหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลฮ่องกงมักกล่าวหาว่าผู้วิจารณ์จากตะวันตกโกหกเรื่องการสูญเสียเสรีภาพและยืนยันว่าหลักหนึ่งประเทศสองระบบไม่ได้หายไปแต่ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้เมืองปลอดภัยและมั่นคงมากขึ้นโดยเฉพาะหลังการประท้วงใหญ่ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งเจ้าหน้าที่จีนเชื่อว่ามีการสนับสนุนจากอเมริกาและประเทศตะวันตกอื่นๆตอนนี้ผู้นำฮ่องกงมีเหตุผลใหม่ในการโต้ตอบพวกเขาปฏิเสธที่จะเลือกระหว่างการเป็นเมืองหนึ่งของจีนกับการเป็นเมืองของโลกหรือเอเชีย เอส World City ตามที่อธิบายไปตอนต้นโดยหากคำว่าโลกหมายถึงตะวันตกเจ้าหน้าที่ฮ่องกงยืนยันว่าฮ่องกงสามารถเจริญรุ่งเรืองได้โดยไม่ต้องยึดตามค่านิยมประชาธิปไตยแบบเสรีนิยมและยกตัวอย่างว่าแม้เมื่อไม่กี่ปีที่แล้วผู้จัดการกองทุนตะวันตกบางรายเคยประกาศว่าจีนไม่น่าลงทุนแต่ไม่นานมานี้พวกเขากลับทุ่มเงินหลายพันล้านดอลลาร์เข้าซื้อหุ้นของบริษัทจีนชั้นนำที่เข้าตลาดในฮ่องกง พร้อมกันนั้นเมื่อสหรัฐและจีนเข้าสู่การแข่งขันระยะยาวฮ่องกงก็เริ่มขยายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของตัวเองออกไปผู้นำฮ่องกงเดินทางไปเยือนประเทศในอ่าวอาหรับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และภูมิภาคอื่นๆเพื่อเชิญชวนบริษัทใหญ่ๆนักลงทุนและกองทุนครอบครัวเข้ามาลงทุนฮ่องกงออกพันธบัตรอิสลามสุขักและนำเสนอระบบกฎหมายและบริการทางการเงินของตัวเองให้กับประเทศที่เกี่ยวข้องกับโครงการหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทาง Belt and Road ของจีนผู้เชี่ยวชาญในฮ่องกงคนหนึ่งกล่าวว่าเขากำลังช่วยเหลือผู้ประกอบการจีนที่ต้องการขยายธุรกิจและระดมทุนในตะวันออกกลาง เมื่อเดือนตุลาคมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนได้เปิดตัว องค์การระงับข้อพิพาทระหว่างประเทศ International Organization for Mediation ซึ่งตั้งอยู่ในฮ่องกง โดยมีรองรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเป็นประธานองค์กรนี้จะทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างรัฐบาลหรือระหว่างบริษัทต่างๆ โดยใช้แนวทางแบบจีนที่เน้น การเจรจาและความกลมเกลียว แทนการเผชิญหน้าประเทศที่เข้าร่วมในระยะแรกได้แก่เคนยา นิการากัว ปากีสถาน และเวเนซุเอลา แม้องค์กรใหม่นี้ฟังดูน่าดีแต่ที่นี่แหละคือจุดที่เรื่องเริ่มเป็นข้อโต้เถียง นักการทูตจากตะวันตกกลับกังวลว่าจีนกำลังใช้มันเพื่อผลักดัน รูปแบบการปกครอง ที่ตัวเองต้องการโดยเสนอแนวทางที่เน้นผลประโยชน์และความยืดหยุ่นแทนที่จะอิงกับสิทธิทางกฎหมายแบบตะวันตก เจ้าหน้าที่จีนกล่าวว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยนี้สอดคล้องกับโครงการริเริ่มเพื่อธรรมาภิบาลโลก Global Governance Initiative ซึ่งเป็นชุดแนวคิดที่ไม่ได้ยึดหลักการจากตะวันตกและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นผู้สนับสนุน ในขณะเดียวกันจอห์นลีผู้บริหารสูงสุดของฮ่องกงกล่าวว่าสถาบันใหม่นี้มีความสำคัญเทียบเท่ากับศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ International Court of Justice และศาลอนุญาโตตุลาการ Permanent Court of Arbitration ในกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์การเปรียบเทียบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะศาลอนุญาโตตุลาการเคยทำให้จีนไม่พอใจอย่างมากจากคำตัดสินเรื่องข้อพิพาททะเลจีนใต้ ถึงเวลาที่เราต้องเลิกใช้แบบอย่างทางการเมืองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มาเป็นมาตรฐานสำหรับฮ่องกงแล้ว เรจิน่า อิบสมาชิกสภานิติบัญญัติและสภาบริหารของฮ่องกงกล่าวเธอมองว่าระบบหลายพรรคที่อังกฤษทิ้งไว้ให้นั้นเสื่อมสลายกลายเป็นเวทีของประชานิยมและความวุ่นวายฮ่องกงยังคงต้องการทำธุรกิจกับลอนดอนนิวยอร์กและเมืองตะวันตกอื่นๆต่อไปพร้อมทั้งรักษาระบบกฎหมายที่น่าเชื่อถือในด้านพาณิชย์ไว้แต่สำหรับเธอตะวันออกกลางคือภาพสะท้อนของระเบียบโลกใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นเธอยกตัวอย่างว่าดูไบเป็นตัวอย่างที่ดีคุณไม่จำเป็นต้องมีปะ ประชาธิปไตยแบบตะวันตกก็เป็นศูนย์กลางการเงินได้ โลกาภิวัตน์กำลังเปลี่ยนแปลงและแตกออกเป็นหลายขั้วอำนาจเมื่ออำนาจของตะวันตกเริ่มลดลงฮ่องกงในฐานะเมืองพาณิชย์ที่ผสมผสานวัฒนธรรมมานับตั้งแต่ก่อตั้งจึงเห็นโอกาสในการสร้างประโยชน์จากทุกฝ่ายได้พร้อมกัน ลองคิดดูสิครับคุณเห็นด้วยกับแนวทางนี้หรือไม่จีนกำลังสร้างโมเดลใหม่ที่ท้าทายหลักการประชาธิปไตยแบบตะวันตกจริงๆหรือไม่ บางคนอาจบอกว่ามันเป็นการพัฒนาที่สมสมัยแต่คนอื่นๆอาจเห็นว่าเป็นการสูญเสียเสรีภาพที่จริงแล้วมันอาจเป็นการปรับตัวเพื่อความอยู่รอดในโลกที่เปลี่ยนแปลงแต่นั่นก็เป็นข้อโต้เถียงที่คุ้มค่าบอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับ